จากที่ดิฉันได้เข้าเรียนหลักสูตรโรงเรียนเบาหวานวิทยาที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ ดิฉันได้รับการสนับสนุนจาก2องค์กรด้วยกันก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิและสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยค่ะ จากการเรียนหลักสูตรดิฉันได้นำมาปฏิบัติกับตนเองและได้ผลจริงจึงมีแนวคิดที่จะนำหลักสูตรนี้มาขยายผลในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ จึงได้นำเสนอหลักสูตรโรงเรียนเบาหวานวิทยาแก่ผู้บริหารระดับอำเภอบ้านแท่นเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะผู้บริหารเห็นชอบจึงมีแนวคิดที่จะจัดตั้งโรงเรียนเบาหวานวิทยาของอำเภอบ้านแท่นซึ่งรพสต.หนองคูของเรานะคะก็ได้เป็นแห่งแรกในการจัดตั้งโรงเรียนเบาหวานวิทยาค่ะ
ในฐานะกับผมเป็นประธานพชอ.อำเภอบ้านแท่น นะครับสำหรับในเรื่องโครงการของโรงเรียนเบาหวาน ของเราได้บรรจุอยู่ในแผนงานโครงการของพชอ.ในระดับอำเภอโดยมีการร่วมคิดร่วมสร้างร่วมทำร่วมแก้ไขโดยเริ่มมาจากชุมชนขณะนี้ของเราได้ดำเนินการในส่วนของในโรงพยาบาลบ้านแท่นและก็รพสต.หนองคูในวันนี้นะครับปัจจุบันได้มีการประสานไปยังหน่วยงานทุกหน่วยงานที่อยู่ในโครงสร้างของพชอ.เพื่อให้รับรู้ถึงบทบาทและหน้าที่ในเรื่องของการดำเนินงาน สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีการประสานเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ทำให้การแก้ไขปัญหาโรคเบาหวานในระดับชุมชนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยให้ชุมชนสามารถที่จะดูแลตนเองได้ผู้ป่วยมีความมั่นใจที่จะดูแลตนเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริโภคหรือในเรื่องของการออกกำลังกาย ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและนำไปสู่การหยุดยาเบาหวาน
ในการเปิดโรงเรียนเบาหวานนะครับซึ่งวันนี้เรา มีการมาเปิดนะครับ kick off แห่งแรกที่รพสต.หนองคูนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายหลักๆของเราก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หรือว่า PDM สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลนะครับแล้วก็สามารถ หายจากผู้ป่วยเบาหวานได้เลยแล้วก็แนวทางเราก็คือจะใช้แนวทางในการอบรมนะครับเข้าโรงเรียนประมาณ12 สัปดาห์นะครับแล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะขยายเนาะที่จะขยาย การเปิดโรงเรียนไปให้ครบทั้ง6รพสตนะครับภายในเดือนกันยายนนี้ในปีต่อไปนะครับเราก็มีเป้าหมายที่จะให้ทุกโรงเรียนดำเนินการต่อเนื่องโดยใช้ความร่วมมือของกองทุนหลักประกันสุขภาพในพื้นที่ในการเปิดโรงเรียนและก็จัดกิจกรรมต่อเนื่องในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานรายอื่นๆดีใจเนาะนี่เป็นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับ ในส่วนของอำเภอบ้านแท่นที่เราจะเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับโดยพื้นที่ของรพต.หนองคูเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นแบบในการดำเนินงานของสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยขอบคุณครับ
เนื่องด้วยนโยบายเรื่องการดำเนินงานโรงเรียนเบาหวานค่อนข้างที่จะชัดเจนของเขตสุขภาพที่ 9 นะคะ ก็หลังจากที่ทำ MOU นะคะได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการจัดทำด้วยหลักการ 4M นะคะ โดย M ที่ 1 ในเรื่องของ Management นะคือมีนโยบายที่ชัดเจน 2 ในเรื่องของ Man นะคะ ก็ได้สนับสนุนให้บุคลากรและก็ ไปเรียนรู้นะคะ หลักสูตรโรงเรียนเบาหวาน M ที่ 3 คือ Money นะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิและโรงพยาบาลบ้านแท่นรวมทั้งท้องถิ่นต่างๆ ก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์นะคะ ใน M ที่ 4 M สุดท้ายนี้ก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องตรวจน้ำตาล แล้วก็เครื่องตรวจ Body Composition นะคะ แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของจัดทำสื่อต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่จะเปิดโรงเรียนเบาหวานในทุกพื้นที่ของอำเภอบ้านแท่นต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจ เราในฐานะภาครัฐที่มีภาคีเครือข่ายและภาคประชาสังคมร่วมมือกัน โดยเฉพาะสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยที่ร่วมสนับสนุนในการเปิดโรงเรียนเบาหวานในพื้นที่รพสต.หนองคูแห่งนี้ เพื่อร่วมสร้างสุขภาพของคนในชุมชนให้มีสุขภาพดี สร้างครอบครัวอบอุ่น ลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งในครอบครัว ในสังคม และของประเทศชาติ ขอขอบคุณสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
การทำงานของ อบต.หนองคูนะครับกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองคูนะครับ ได้ทำงานร่วมกันอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ ลงเคสร่วมกันบ่อย เราทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่า รพสต.นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจะ ถูกโอนย้ายไปอยู่กับหน่วยงานใดก็ตามนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูเราก็พร้อมที่จะ สนับสนุนนะครับ แล้วก็หนุนนำกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประชาชนชาวตำบลหนองคูให้มากที่สุดครับ
การเปิดโรงเรียนเบาหวานวิทยานะคะ ดิฉันมีความคาดหวังว่า ข้อ1นะคะ ลดจำนวนผู้ป่วย NCD ในพื้นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะ ข้อ 2 ก็คือกลุ่มผู้ป่วย สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดการรับประทานยาและก็หยุดยาได้ค่ะ 3. ประชาชนมีองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพตนเอง ให้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นและยั่งยืนค่ะ 4 ก็คือลดภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวค่ะ ต้องขอขอบคุณสมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทย ที่ได้สนับสนุนให้เกิดโรงเรียนเบาหวานวิทยาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองคูค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
จากอบรมกลับมาแล้วก็คือมีความเปลี่ยนแปลงที่เห็นเลยเด่นๆก็คือเรื่องสุขภาพค่ะ แล้วก็ที่เห็นหายไปเยอะก็คือจะเป็นสัดส่วนแล้วก็พุงที่ยุบนะคะ ก็คือสามารถมาบอกต่อนักเรียนในโรงเรียนที่เราเปิดในวันนี้ได้นะคะ ก็อยากส่งต่อให้ ทุกคนมีสุขภาพดี ผู้ป่วยหรือคนที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้นะคะ แล้วก็นำกลับไปปรับใช้ แล้วก็อยากขอขอบคุณนะคะ สมาคมเพื่อนโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ให้กับรพสตหนองคูนะคะได้จัดทำโครงการเบาหวานครั้งนี้ขึ้นนะคะ เพื่อส่งต่อให้ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะได้มีสุขภาพดีนะคะ ของชาวชุมชนและอำเภอบ้านแท่นทุกคนขอขอบคุณค่ะ